นี่ก็เป็นอาหารเช้าที่แม่เตรียมไว้ให้พี่ป๊อปแบบง่ายๆนะคะ นางก็จะเป็นคนชอบทานอาหารแบบ ง่ายๆค่ะ ไม่ต้องมีเครื่องปรุงเยอะนะคะ อันนี้ก็เป็นไข่พะโล้พันปีค่ะ <laughs> เหตุที่เรียกว่าไข่พะโล้พันปีก็เพราะว่า คือแม่ก็จะทำไข่พะโล้นะคะ เป็นจำนวนมากเลย แล้วก็จะ แบ่งใส่ถุงค่ะ แล้วก็แช่ฟรีซไว้นะคะ อยากจะกินเมื่อไหร่ก็เอาออกมาละลาย แล้วก็เอามาอุ่นค่ะ ก็เลยจะกลายเป็นไข่พะโล้พันปีนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น น้ำพริกปลาย่างนะคะ ซึ่งแม่ก็ทำเองค่ะ ก็เป็นรสชาติที่ ถูกใจคนทำนะคะ <laughs> มีความเผ็ดบ้างเล็กน้อยนะคะ เปรี้ยวอมหวานอมเผ็ดนะคะ ครบรสเลยทีเดียวนะ อันนี้ก็เป็นผักสดค่ะ พี่ป๊อปเป็นคนชอบทานผักนะคะ แล้วเวลาที่นางทำงานแล้วก็ อยู่ที่โรงพยาบาลก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ทานผักค่ะ เวลากลับบ้านทีนึงเนี่ยแม่ก็เลยต้องจัดผักให้หนักนิดนึงค่ะ ทานได้ทุกอย่างนะคะ พี่ป๊อปเป็นคนทานผักง่ายค่ะ ผักขมๆนางก็ทานนะคะ อย่างสะเดาหรือว่า มะระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทานนะคะ ผักชี ผักอะไรต่างๆนานาทานหมดเลยนะคะ พี่ป๊อปไม่เคยเขี่ยผักออกเลยนะคะ เวลามีอาหารที่มีผักเนี่ย นางก็จะชอบมากเป็นพิเศษค่ะ หรือแม้กระทั่งต้นหอมแบบเนี้ย นางก็ทานนะคะ ต้นหอมผักชีเนี่ยนางชอบมากเลยนะ เป็นเด็กที่แบบว่าไม่ใช่เด็กแล้วค่ะ ตอนนี้โตแล้ว เป็นคนที่ชอบทานผักมากนะคะ เพราะว่าแม่จะสอนให้ทานผักมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือ ผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ วันนี้ก็ผัดผักบุ้งไฟแดงให้พี่ป๊อปทานนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็เครื่องไม่ค่อยครบค่ะ เพราะว่าไม่มีเต้าเจี้ยวนะ ปกติแล้วผัดผักบุ้งไฟแดงต้องมีเต้าเจี้ยวใช่ไหมคะ ถึงจะอร่อยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็เอาเท่าที่มีนะคะ ส่วนอันนี้พี่ป๊อปชอบมากเลยค่ะ ก็จะเป็นปลาแดดเดียวค่ะ เป็นปลานิลตัวเล็กๆนะคะ แดดเดียวค่ะ ซึ่งพี่อ้อก็ไม่ได้ทำเองค่ะ อันนี้คือซื้อมาแล้วเราก็เอามาทอดนะคะ ก็เป็นปลานิลแดดเดียวที่รสชาติกำลังดีเลยค่ะ ไม่เค็มจนเกินไปนะคะ อร่อยมากๆเลยนะ เวลาเราทอดให้เขาแห้งๆนะคะ นี่ก็เป็นกับข้าวที่ ง่ายๆค่ะ เป็นกับข้าวที่พี่ป๊อป ชอบทานนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะ ส่วนผลไม้วันนี้เราก็จะมี ชมพู่ค่ะ มีชมพู่นะคะ แล้วก็มีส้มเขียวหวานนะคะ ก็มีแค่นี้ค่ะ คือพี่ป๊อปจะเป็นคนที่ไม่ชอบผลไม้ที่มีรสหวานนะคะ นางจะชอบผลไม้ที่มีรสชาติที่หวานน้อยหรือว่าค่อนข้างจืดนะ ก็เลยจัดส้มกับชมพู่ให้นะคะ <laughs> ทุเรียนหรือว่า อะไรที่หวานหวานลำยงลำไยอะไรอย่างเงี้ยนางไม่ชอบนะคะ ก็เลยต้องจัดแบบนี้ให้นะ นี่ก็เป็นอาหารเช้าสำหรับพี่ป๊อปนะคะ ก็ เอามาให้ท่านผู้ชมได้ <laughs> ได้น้ำลายไหลกันนะคะ เผื่อใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวนะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็มาทักทายท่านผู้ชมเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ